สวัสดีชาวราศีกุมค่ะ ราศีกุมคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ปักระหว่างวันที่1ถึง10 ตุลาคมเป็นของเดือนนี้นะคะ เพราะคิมอัดวันที่1พอดีนะคะ เอาละ ID ไลน์ของคิมสำหรับดูส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเลยค่ะนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจวิธีการแอดก็กดลิงก์เข้ามาก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการรวมแบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันตรงนี้นะคะเรื่องราวมันอาจสลับกันได้หรืออะไรก็ได้มึงก็ไปสลับกันเองจะให้อีคิมมานั่งพูดว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างงู้นของคนคนนี้กูงงพอดีกูไม่จะพูดอย่างนั้นนะคะยิ่งทุกวันนี้ก็ปวดหัวพออยู่แล้วเหมือนคนบ้าทุกวันทุกวันแล้วค่ะเอาล่ะมาจบเรื่องนั้นมาดูความรักของชาวราศีกุมนะคะใบแรกของคุณคุณได้ The Wheel of Fortune ได้3ถ้วยได้2เหรียญค่ะได้ The Temperance 2ดาบแล้วก็ได้9ไม้เท้าเอาล่ะคิมมองว่าตัวคุณนะคะขออ่านเลยนะตัวคุณนะคะชาวราศีกุมคิมว่าตัวคุณพยายามถามตัวเองอยู่หลายครั้งก่อนเลย8เหรียญว่าตัวคุณ มันเป็นอะไร คุณมีคนเข้ามาเยอะจังเลยนะคะแต่อย่างที่บอกเนี่ย3ถ้วยคุณมีคนเข้ามาเยอะบางคนคุณโฟกัสด้วยนะคะบางคนคุณอยากคุยต่อแต่คุณไม่เข้าใจว่าทำไมความรู้สึกของคุณมันถึงได้แกว่งขนาดนี้คุณตอบตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณรักเขาหรือไม่คุณตอบตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยกูรักเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่ากูแค่ตื่นเต้นกับเขานะฮะตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้เลยค่ะเป็น2ดาบตรงนี้นะคะและทุกอย่างตรงนี้ที่คิมพูดมามันก็เป็นปัญหาของคุณด้วยมันเป็นปัญหาของคุณยังไงคือ มันเหมือนกับว่าพอคุณเริ่มจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็จะเหมือนพยายามที่จะตื่นเต้นกับเขา alert ไปกับเขาสักพักอารมณ์พวกนั้นมันจะดาวลงทั้งที่ฝั่งนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะเขายังสม่ำเสมอแต่ตัวคุณเองที่มันมีปัญหาซึ่งคุณก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคิมเห็นการที่คุณมีความสุขกับคนคนหนึ่งที่พยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณก็ enjoy ไปกับเขาด้วยแต่คุณดันตอบตัวเองไม่ได้ว่ามันคืออะไรณขณะนี้นั่นคือชาวราศีกุมนะคะทีนี้คิมจะมาอ่านเขาคนนั้นของคุณกัน เอาล่ะมาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกุมค่ะไอคนที่คุณ enjoy ไปกับเขาแต่คุณรู้สึกว่าคุณตอบตัวเองไม่ได้นั่นแหละว่ามันคืออะไรมันคือความรู้สึกอะไรนั่นแหละเอาล่ะมาดูซิว่า เขาคนนั้นของคุณที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรค่ะ ขอดูหน่อยเดี๋ยวขอสับนิดนึงนะ ปั่นจักรยานในการรับชมนะตัวเองนะคะ ดมยาดมแล้วก็สวดมนต์ไปพร้อมกันด้วยมึงคิดสภาพถ้าทำสามอย่างรวมกันดิ มันจะต้องมีสมาธิมากๆเลยนะ คะเพราะตรงนี้ไม่มีสาระใดๆนะตัวเองเอาล่ะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกุมค่ะ เอาล่ะมาดูสิ ใบแรกของเขาได้อะไร ได้6ไม้เท้าค่ะ Ace of Cup ค่ะ The Empress The Emperor นะคะ8ดาบนะคะ แล้วก็เป็น4ไม้เท้าตรงนี้ได้เป็น7ไม้เท้าคิมมองว่าตัวเขาสิ่งที่เขามีตอนนี้คือ การที่ว่าเขาชอบคุณมาก ต้องการที่จะเข้ามาในชีวิตของคนจริงๆมีแต่ดำแต่สิ่งดีๆมาให้มีแต่ความจริงใจเอามาให้แบบนั้นนะคะแต่เขาไม่เข้าใจเหมือนกับว่าคุณทำไมถึง บางครั้งบาง acting นึกออกปะทำไมคุณถึงดูเย็นชาดู colder จังเลยดูเหมือนแบบทำไมมึงเย็นชาจังเลยมึงมีความรู้สึกหรือเปล่าอะไรนะบางทีเขาก็เคยคิดนะคะแต่ทีเนี้ยบางสิ่งบางอย่างการกระทำของเขามันเลยมันดูมากมากนึกออกปะคิมเห็นการกระทำที่มันมากความพยายามที่จะเข้ามาหาคุณน่ะมันเยอะมากแต่เขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้คุณเป็นอะไรหรือว่าที่ผ่านมาคุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงไม่แสดงกิริยาว่าคุณดูชอบเขา คือต่อให้คุณแสดงนะคิมมองว่ามันจะเป็นอารมณ์ของ การที่คุณทำแบบ ทำขอไปทีอะ แบบนั้นซึ่งเขารู้สึกได้ว่าคุณทำเหมือนขอไปทีเหมือนคุณไม่ได้เต็มใจจะทำเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาได้อีกนานแค่ไหนหรือว่าเขาจะพยายามได้อีกนานแค่ไหนค่ะเท่าที่คิมเห็นนะขนาดนี้นะคะเนี่ย4ไม้เท้ากับ7ไม้เท้าเขาเหนื่อยแล้วนะคิมจะบอกให้เหนื่อยแล้ว คิมอยากให้คนชาวราศีกุมตอบตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะตัวเองต้องการอะไรแบบนั้นนะจ๊ะเอาล่ะค่ะนี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะคะที่นี้ค่ะมาดูซิว่าใจของชาวราศีกุมเป็นเช่นไรเรามาถึง part ของการเจาะใจกับชาวราศีกุมนะคะว่ามันเป็นเช่นไรมาดูสิแก ใจของแกมันเป็นยังไง มันคิดอะไรอยู่กับเขาคิมหมายถึงกับเขาคนนี้คนที่คุณโฟกัสเนี่ยนะคะคนที่พยายามที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยคิมอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงความรู้สึกของคุณคิมจะตอบให้ถ้าคุณตอบไม่ได้ว่าคุณรักเขาหรือเปล่าเนี่ย มาดูซิ ใบแรกค่ะ The Tower The Temperance 4 เหรียญค่ะ Page of Cup แล้วก็เป็น6ถ้วย อ้าว ขยายตรงนี้สิได้9เหรียญอ้าวเวรกรรมประเด็นคืออย่างนี้ค่ะด้วยความที่ว่าคนชาวราศีกุมเนี่ยคิมมองว่าตัวคุณเนี่ยนะเมื่อ ชีวิตของคุณเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะคะไม่เคยขาดความรักเลยจริงๆเพราะว่ามีคนมาหยิบยื่นให้คุณอยู่ตลอดเวลาทีนี้คิมกำลังมองว่าในใจของคุณมันมีความพังอยู่ในใจมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์นะคะจากแฟนเก่าของคุณจริงๆนะ6ถ้วยกับ9เหรียญเนี่ยนะคะคือมันเป็นทั้งเอฟเฟกต์ทั้งการเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างเช่นตัวคุณเพิ่งเลิกกับแฟนมาทีนี้ยังไม่ทันได้หายเจ็บดีเลยชิบหายคนใหม่เข้ามาอีกแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันรวดเร็วเกินไปนะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีกูอยากจะอยู่คนเดียวจากที่กูจบกับแฟนกูมาแบบเนี้ยแต่ แต่เขาก็ดูโปรไฟล์ดีมากไงไอ้คนใหม่ที่เข้ามานึกออกปะเขาก็ดูโปรไฟล์ดีมาก คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณเสียดายถ้าเกิดคุณปล่อยเขาไป ทีนี้นั่นคือความรู้สึกของคุณสิ คิมเห็นว่าคุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นกับเขาเท่านั้น ความรู้สึกชอบและความตื่นเต้นที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนั้น คุณอาจรู้สึกได้ว่าคุณได้คุยกับคนคนนี้คนที่โปรไฟล์ดีแล้วคุณรู้สึกว่าเขาดูดีจังเลยแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกแค่นั้นค่ะ ถามว่าคิมเห็นความรักหรือไม่ คิมไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคุณรักเขาหรือเปล่านะ เพราะความรู้สึกของคุณในใจของคุณยังเป็นแต่ Temperance อยู่เลย ความไม่แน่นอนแบบนั้นนะคะ ความที่เนี่ยคุณยังมีการแบบ หนักใจอยู่เลยว่าเฮ้ยยังมีความสงสัยในตัวเองเลยว่าเฮ้ยกูรู้สึกอะไรกูใช่รักหรือเปล่าเนี่ยคิมก็เห็นความชอบจริงๆ ความตื่นเต้น ความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นในหัวใจ แต่คิมไม่เห็นความรักจริงๆค่ะ คนชาวราศีกุมนะคะ คุณต้องสลัดคนเก่าของคุณให้ออกเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ คิมเข้าใจว่าคุณเพิ่งเลิกมา และทุกอย่างมันเร็วเกินไปในการที่คนใหม่จะเข้ามา มันปรับอารมณ์ไม่ทันแบบนั้นค่ะ แต่ก็เสียดายถ้าหากต้องทิ้งอีกคนหนึ่งไป นั่นแหละคือคุณนะคะ ทีนี้คิมจะมาดูเขาคนนั้นของคุณมาดูว่าคนที่กำลังที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยที่พยายามที่จะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้คุณเนี่ยอยากรู้ว่าในใจลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงคุณนะคะ รู้ว่าชอบแต่อยากรู้ค่ะว่าอยากรู้ความคิดเขานะคะว่าเขาคิดยังไงอีกไหมมันมีความคิดที่แตกแขนงออกมาอีกหรือเปล่าแบบนั้นนะคะเอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะ ใบแรกจ้ะ1ไม้เท้าค่ะ Knight of Swords ค่ะ5ถ้วย10ไม้เท้าแล้วก็เป็น Six of Cups ว้าวคิมรู้สึกว่าเขาน่าจะรู้ใช่ไหมว่าคุณเพิ่งเลิกกับแฟนมา คิมว่าเขารู้ว่าคุณเพิ่งเลิกกับแฟนมานั่นคือทำให้เขารู้สึกว่าอยากเข้ามาดามหัวใจของคุณ อยากเข้ามาลบภาพที่มันร้ายๆตรงนั้นออกไปจากคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขาดีพอ เขาสามารถได้เขาสามารถให้คุณมีรักดีๆและหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นมาได้มากกว่าสิ่งที่คุณเคยเจอนั่นคือเขารับรู้ค่ะว่าคุณเป็นอะไรว่าคุณเคยเจออะไรมาแต่บางครั้งเขาไม่เข้าใจบางครั้งเขาอยากจะถามคุณมากเลยว่า คุณลืมเขาหรือยัง คุณลืมแฟนคุณได้หรือยังคุณลืมแฟนเก่าคุณได้หรือยังเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนเวลาเขามองคุณแล้วเขารู้สึกเจ็บและผิดหวังอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเหมือนเขารู้ในใจไกลๆว่าตัวคุณไม่เคยลืมแฟนเก่าเลยนั่นเลยมันทำให้ action ที่คุณเกิดขึ้นกับเขามันเป็นความที่คุณทำโดยที่คุณไม่ตั้งใจมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณทำแบบทำไปเฉยๆเหมือนนึกออกไหมเหมือนคุณบอกว่าคุณมาคิดถึงเขาแต่คุณแววตาคุณไม่มีแววเลยอะนึกออกใช่ไหมมันแข็งไปหมดมันดูไม่จริงใจมันดูเหมือนคุณเป็นหุ่นยนต์เขารู้สึกแบบนั้นได้เลยบางครั้งเขาอยากจะตะโกนใส่คุณมากเลยค่ะว่าคุณเป็นเหี้ยอะไร <laughs> ขอโทษทีกูพูดเพลินมากมึงวันนี้กูพูดเพลินมากนะไม่ใช่จะพูดเหมือนกันแล้วมึงเป็นอะไรแบบนั้นนะคะเขาก็ไม่กล้าพูดอะนะคิดเหมือนกันแต่คือทุกวันนี้มันเริ่มเหนื่อยแล้วนะในใจเขานะมันเริ่มจะเหนื่อยมันเริ่มจะ กูจะไม่ไหวแล้วนะ take action กับกูหน่อยเฮ้ออะไรแบบนั้นค่ะนี่คือใจของเขานะคะเนี่ยเวลากูพูดยาวๆนะกูมันก็หยาบทุกทีเลยมันจะเอาตัวเองออกมาทุกทีเลยอะนะคะทีนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมค่ะ ราศีกุมมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณ 1-10 ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะมันจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ไหมหรือว่ามันจะเริ่มห่างมาดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะมาดูซิ 1-10 นี้ค่ะคนชาวราศีกุมความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไรแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณเอาล่ะมาดูซิ4เหรียญค่ะ4ดาบค่ะ3ไม้เท้า Ace of Wands แล้วก็เป็น9ดาบขยายตรงนี้ได้ The High Priestess คิมมองว่า ตัวคุณนะคะจะน่าจะกลับไปคิด นะใน 1-10 นี้มันน่าจะมีเหตุการณ์ที่คุณขอเวลาของเขา ขอเวลาให้กลับไปนั่งคิดหรือเคลียร์ความคิดตัวเองซะหน่อยนะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกหนักใจที่สุดและเขาจะรู้สึก หนักใจเช่นกันเป็นห่วงเช่นกันจะเป็นช่วงที่คุณกับเขามองผ่านกันทางโซเชียลมีเดียเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้คุยกันนะคะทำไมถึงไม่ค่อยได้คุยกันเพราะคุณอยากหาคำตอบให้ตัวเองอยู่ค่ะว่า คุณชอบเขาหรือเปล่าหรือคุณอยากอยู่คนเดียวหรือคุณแค่ห่วงก้างหรือคุณแค่อยากมีเขาในชีวิตเท่านั้นคุณจะไปหาคำตอบตรงนั้นได้นะคะอย่างแน่นอนแต่คุณต้องใช้เวลานะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตัวเขาก็เริ่มเหนื่อยนะคะตัวคุณก็อยากจะตอบตัวเองได้สักทีว่ามันคืออะไรถ้าเกิดว่าคุณกลับไปตอบตัวเองแล้วว่า เราอยากอยู่คนเดียว มันจะได้ไม่ต้องเจ็บไปมากกว่านี้คิมมองแบบนั้นนะคะเอาละค่ะ 1-10 นะมันจะเป็นช่วงที่คุณกับเขานะคะ คือคุยกันเพื่อที่จะ ขอพื้นที่ขอสเปซในการที่จะฝึกเขาเรียกไม่ได้ฝึกหรอกถามหาความคิดตัวเองว่าต้องการอะไรความรู้สึกตัวเองว่าต้องการอะไรแบบนั้นค่ะนะคะแต่ว่ายังเลิกกันไหมไม่ได้เลิกนะคะยังไม่ได้เลิกแค่ห่างกันเฉยๆค่ะห่างเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองต้องการกันมากแค่ไหนแบบนั้นนะคะเอาล่ะนี่คือคนมีคู่นะคะของชาวราศีกุมทีนี้ค่ะมาดูพี่เอ็นเจี๊ยบสิ พี่เอ็นเจี๊ยบเขาจะให้อะไรกับชาวราศีกุมค่ะมาดูสิ คนโสดรอแป๊บนะจ๊ะ เอาละค่ะ พี่เจี๊ยบให้อะไรชาวราศีกุมเอ่ย ใบแรกค่ะ ใบแรกได้8ดาบ ได้10ไม้เท้า King of Cup ค่ะนะคะ2ถ้วยแล้วก็เป็น2เหรียญเขาบอกว่าอย่าคิดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าคิดว่าเมื่อคบกันไปแล้วคุณจะเบื่อหรือคบกันไปเดี๋ยวมันก็ล้มก็พังเพราะคุณเป็นคนที่อารมณ์ไม่แน่นอน คุณอย่าคิดอย่างนั้น คุณไม่มีใครมีทางรู้อนาคตอย่างแม่นยำแม้แต่ไพ่ยิปซีเองก็ตามนะคะ ไม่มีความแม่นยำหรอกคิมจะบอกให้นะคิมนั่งดูไพ่ตรงนี้คิมบอกเลยไพ่แม่นยำ 100% ไหม 100% เมื่อไพ่มันขึ้น 100% จริงๆนะคะนะตรงนี้คิมไม่เห็นอะไรนอกจากคำว่าคุณอย่าเพิ่งคิดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่ากลัวไปซะทุกอย่าง อย่าเอาความผิดหวังครั้งก่อนมาทำให้ความรักครั้งใหม่ของคุณมันพัง เพราะคนที่เข้ามาเขาก็ดีมากณขณะนี้คุณต้องการอะไรไปมากกว่านี้ เท่านี้ยังไม่พอเหรอความรักที่เขาให้คุณหรือสิ่งที่ คุณได้รับมันไม่พอใช่ไหมแบบนั้นนะคะ คิดดีๆ balance ดีๆนะคะ ในความคิดของตัวเองนะว่าจะต้องการอะไร หาคำตอบให้ได้ไวที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้ไปต่อกับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะคิมก็เสียดายเหมือนกันกับความรักที่เข้ามานะสองถ้วยกับ King of Cup ตรงนี้นะ คนนิสัยดีแล้วคนที่มีความรักที่ดีพร้อมที่จะแบ่งปันกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอให้คุณหาคำตอบให้ได้กับตัวเองเร็วๆก็แล้วกันโอเคไหมคะ นี่คือทั้งหมดของชาวราศีกุมนะคะสำหรับคนมีคู่ ทีนี้มาดูคนโสดสำหรับชาวราศีกุมค่ะ คนโสดชาวราศีกุม มาดูซิว่าทำไมคุณถึงโสดจ๊ะ คนอื่นเขาก็มีผัวไปหมดแล้ว มีบางคนมีลูก บางคนท้องอีกคนแล้ว กูยังไม่ไปไหนเลยอะไรแบบนั้นค่ะ เอาล่ะมาดูซิว่าทำไมคุณถึงโสดล่ะ และชีวิตนี้คุณใช้เวลาไปกับอะไรเนี่ย มาดูซิ เอาล่ะมา ใบแรกของคุณได้อะไรจ๊ะ 4 เหรียญค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ 3 ถ้วย Ace of Cup แล้วก็เป็น 7 ดาบ ขยายตรงนี้ ขยายตรงนี้ เอาล่ะ คิมมองว่าตัวคุณ เวลาคุณเปิดใจนะ เวลาคุณเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งคนโสด คิมรู้สึกว่าคุณพร้อมตลอดเลยที่จะเดินหน้า คุณพร้อมตลอดเลยที่จะให้ทุกๆอย่างที่คุณมี แต่ แทบจะทุกครั้งเลย คนพวกนั้นตอบกลับคุณมาด้วยการหักหลังคุณ คุณก็เลยมีกำแพงค่ะ คิมมองตอนนี้ และคุณก็ห่วงชีวิตโสดมากๆด้วยนะคะ คิมรู้สึกว่าคุณห่วงชีวิตโสดแต่ถามว่าคุณอยากได้ความรักไหม คุณอยากได้ กูก็อยากมีเหมือนกัน กูก็อิจฉาคนอื่นเหมือนกันเขามีแฟนอย่างเงี้ย แต่ ด้วยความที่คุณเจออะไรมาเยอะคิมมองมาอย่างนั้นนะคุณค่อนข้างเจออะไรมาเยอะในชีวิตของคุณคุณเลยขอมีกำแพงหน่อยขอมีกำแพงสูงหน่อยพอมีกำแพงสูงมากมันก็มีคนเข้ามายากพอมีเมื่อมีคนมันเข้ามายากเนี่ยคุณก็เลยห่วงชีวิตโสดเพราะคุณรู้สึกว่าตอนโสดคุณก็มีความสุขดีนะแบบนั้นคุณเลยไม่ไขว่คว้าที่จะหาความรักคุณแค่รอความรักดีๆเมื่อมันมาถึงเท่านั้นเองนะคะคือคุณไม่หามันนะคุณไม่หามันคุณแค่วันนึงเขาคงจะเหวี่ยงใครสักคนที่มีเรื่องราวคล้ายๆกันมาเจอกันอะไรแบบนั้นค่ะนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูซิว่า 1-10 ค่ะชาวราศีกุมนะคะคุณจะเจออะไรหรือไม่คุณจะมีความรักดีๆกับเขาไหมมีคนทลายกำแพงของคุณได้หรือเปล่ามาดูสิจ๊ะ ชาวราศีกุมขอดูหน่อยสิ เอาละค่ะ 1-10 ค่ะ คนโสด 9 ไม้เท้าค่ะ Knight of Pentacles Page of Cups 4 ถ้วย Hangman ตายแล้ว 1-10 นี้ค่ะ ปัญหาของคุณคือการที่คุณไม่สนใจคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็ตามที่เข้ามาหยอดขนมจีบให้คุณมีนะ ไม่ใช่ไม่มี เห็นไหม Page of Cups กับ Knight of Pentacles บางคนเข้ามาพร้อมเงิน บางคนเข้ามาพร้อมความรักที่ดี ถามว่าคุณทำไงคุณก็แค่ไม่ทำอะไรอ่ะ ก็กูไม่เอาไง ประมาณนั้นคือ ให้คุณคุยได้ไหมคุณคุยได้นะ แต่ถามว่าคุณ get feeling ได้ไหม ไม่ กูไม่เริ่มสตาร์ทจากใครทั้งนั้น คือคุณต้องการมองให้มันนานมาก ให้มันยาวมากจริงๆนะคะ ต่อให้เขาจะมีเงินท่วมหัวก็ตาม คุณรู้สึกว่าเงินแล้วไง มีเงินแล้วไง กูก็มีอะไรแบบนั้นค่ะ คือคุณไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะนะคะ วันที่ 1-10 นี้ค่ะ จะมีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามาจีบคุณเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าทางโซเชียลมีเดียก็ตามหรืออะไรก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่า ไม่น่า enjoy คุณไม่สนุกกับพวกมันอะไรแบบนี้คือกูยังไม่พร้อม กูคุยได้แต่กูไม่เอานะ ก็คุณก็ปล่อยเขาออกไปอยู่ดีนะคะเขาเรียกว่าปล่อยเซอร์เขาไปอยู่ดีค่ะ นี่คือชาวราศีกุมค่ะนะคะด้วยความที่อารมณ์ตัวเองแบบแปรปรวนไงแบบนั้นนะคะนี่ก็เลยไม่มีแฟนวันที่ 1-10 นี้ค่ะ คนชาวราศีกุมจ๋านี่คือทั้งหมดของคุณนะคะหวังว่าคุณจะหาคำตอบกับหัวใจตัวเองให้ได้เร็วๆในวันนี้นะจ๊ะต่อไปคิมจะเปิดราศีมีนค่ะ วันนี้ราศีกุมจ๋าคิมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย